คนเกิดปีนักษัตริย์กุลปีหมู เป็นนักษัตริย์พลังธาตุน้ำ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนมะแม พลังดินธาตุน้ำ พื้นดวงของคนปีกุลในเดือนนี้ พลังธาตุของเดือนปะทะและขัดแย้งกับคนปีกุล แต่นักษัตริย์มะแมกับกุลเป็นคู่มิตรกัน ทำให้เดือนนี้พื้นดวงของคนปีกุล มีความราบรื่นกว่าช่วงที่ผ่านมา ทั้งทางด้านการงานและการเงิน ปัญหาหรือความตึงเครียดที่สะสมมาเริ่มคลี่คลาย มีเพื่อนฝูงยื่นมือให้ความช่วยเหลือ แต่ไม่ควรประมาท เพราะดวงชะตาอยู่ในช่วงปะทะชงกับ ปีมะเสง โดยเฉพาะคนปีกุล ที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ หัวหน้างานจะให้การสนับสนุน มีโอกาสได้รับมอบหมายงาน มี connection ใหม่ๆ แต่พื้นดวงจะกระเตื้องขึ้น คนปีกุลต้องไม่ประมาท ต้องดูแลและรับผิดชอบงานให้ดี คนปีกุลที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพศ สองพันห้าร้อยสอง ต้องดูแลสุขภาพให้ดี เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วย ส่วนคนปีกุลในรอบอื่นๆ ในเดือนนี้จะผ่อนคลายขึ้น ปัญหาหรืองานที่ติดขัดได้รับการแก้ไข แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น และเรื่องคำพูด อย่าพูดโดยไม่คิด อาจเกิดปัญหาเดือดร้อนตามมาได้ในภายหลัง ด้านการงาน ราบรื่นขึ้น ปัญหาคลี่คลาย หากค้าขาย ดูแลคุณภาพสินค้า งานเอกสาร และพนักงานให้ดี ด้านการเงิน ต้องระวัง การใช้ การจ่าย ด้านความรัก ต้องมีสติ และควรพูดกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ ระวังโรคเก่าๆที่มีอยู่ ควรดูแลสุขภาพให้ดี แนะนำให้คนปีกุล สวมใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับโทนสีธาตุโลหะ เพื่อเสริมพลังธาตุกำเนิด และเพิ่มพลังธาตุน้ำ ซึ่งเป็นธาตุประจำตัวคนปีกุล จะช่วยให้รอดพ้นอุปสรรค มีผู้ช่วยเหลือ และทำให้การงานการเงินราบรื่นขึ้น